อายุ 50 ควรจะอยู่ 80 ขึ้นไป นี่เป็นสิ่งที่ปลอดภัยอยู่ระยะ 3A เนี่ยถามว่าดีไหม ก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยมาก แต่ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นมากขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะตกลงมาอยู่ระยะ 3B และระยะ 4 ถูกไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ เราควรจะอยู่ระยะ 2 กลาง คืออยู่ประมาณ 80 ขึ้นไปนะ แล้วคำถามก็คือทำยังไงล่ะคุณรินนะคะ เรื่องไตเนี่ยมันมาจากค่าการคำนวณนะคะ ก่อนที่จะมาเป็น GFR เขาจะตรวจเป็นค่าครีเอตินีนก่อนค่ะ ถ้าอายุเกิน 50 เราไม่ควรจะอยู่เกิน 1.2 แล้วค่ะ อันนี้มันจะตกเป็นระยะ 3 แล้วแหละ ผู้หญิงควรจะคุมให้ต่ำกว่า 1.1 นะคะ ค่าครีเอตินีนโดยภาพรวมก็คือเป็นของเสียที่มาจากการผลิตการใช้กล้ามเนื้อในชีวิตประจำวัน อันนี้คือตามคำนิยามของครีเอตินีนนะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง อันนี้คือตามหลักวิชาการ แต่จากการที่รินดูแลคนป่วยมา 10 กว่าปี แล้วก็อ่านผลตรวจเยอะมากๆเนี่ย สิ่งที่รินเจออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขากินอะไรก็ตามที่มันเกินจากมาตรฐานที่ไตเขาในระยะนั้นเอาออกได้ ส่วนใหญ่ก็คือค่าครีเอตินีนมันจะเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากอะ่ะ เช่น บางคนกินน้ำผักปั่น ผลไม้ปั่นแบบเนี้ยค่าครีเอตินีนสูงปี๊ดเลยค่ะ ก็จะเจอแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการลดครีเอตินีนคือการคุมอาหารที่ถูกต้อง คู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้น เป็นคู่มือที่ถูกรวบรวมเรียบเรียงมาจากทุกแหล่งที่น่าเชื่อถือ ก็มีเป็นเมนูอาหารให้ด้วยใน 1 เมนูเนี่ยคือ 1 มื้อ ถ้าคุณอยากทาน 3 มื้อคุณก็เบิ้ลทุกอย่างคูณ 3 ไป แล้วก็เก็บไปกิน 3 มื้อ มีคำถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะมาปรึกษารินนะคะ เอาแบบว่าที่มีผลตรวจนะ ถ้าแบบว่าคาดการณ์ว่าปัสสาวะเป็นฟองกังวลใจ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่กล้าไปตรวจ มันไม่มีผลตรวจ แล้วคุณอยากที่จะทำตัวเองให้ดีก่อน เพื่อที่จะไปตรวจแล้วผลมันจะดีขึ้นอย่างเงี้ย เคสแบบนี้คุมอาหารทานสารอาหารเข้าไปช่วย จะทำให้วงจรมันจะเร็วขึ้นในการฟื้นฟูนะคะ ก็อยากแนะนำมูสุกุสำหรับคนที่มีไตเบาหวานไทรอยด์กรดยูริกสูง เริ่มจากตัวนี้ก่อน และถ้าคุณเริ่มมีภาวะความดันคุณค่อยเสริม UBQ นะ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นอะไรมาก่อน ถ้าคุณเป็นความดันแล้วคุณกังวลเรื่องความดันจนเจอไตเสื่อมคุณต้องทาน UBQ แล้วค่อยเสริมด้วยมูสุกุ แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้ามีโอกาสคุณควรได้ทาน 2 ตัวนี้ร่วมกันนะคะ เพราะว่ามันช่วยคุณครบวงจรที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะคะ อายุเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เซลล์มันก็เสื่อมลงแต่จะดีกว่าไหมถ้ามันมีสารอาหารที่เข้าไปดูแลคุณแบบตรงจุดมากๆ ในเรื่องของระบบไตเบาหวานน้ำตาล แล้วก็ระบบหัวใจและหลอดเลือดความดันนะคะ รินทานเอง พ่อแม่รินทาน คนที่เรารักทานนะคะ รวมถึงลูกค้าประจำที่ไว้ใจรินมาตลอดนะคะ ก็ทานตัวนี้แล้วมีผลลัพธ์ดีๆ มาแชร์กันเพียบปรึกษากันก่อนนะ เพื่อที่จะทานโปรแกรมที่เหมาะสมกับคุณที่สุด